ซ็อปปิ้งแล้วสโลกอะลงสโลกแล้วเนาะลงค่อยค่อยเล็ดน้อยน้อยไป let's go ยังที่รักจ๋ะลงอะไรกับ daddy คนมาซื้อว่ะอาหารมาน้อยมาใหญ่บ่เมื่อ uh huh. น,นี่เพลงแบบโอ้ยกักนักไม่ bring them inside ได้ย่งสนมก look at that massive art snowy yeah ลงลอยหนึ่งออกบานลงแหงถแทงว่ะเย้าอู้งามขาวจับวัวจะปะเอออะเออะยางความงามของดอกไม้ยามฤดูดอกไม้ปงและใบไม้ปงเนี่ยบอกงานรสนะอ่าเกิดโอ้ยมากหลาย Oh mua dadi Oh ngam Juru wak jara Doi maku Doi maku ล้วยยง่งๆเขาจี้ขึ้นมาขึ้นหลายแทบมันขึ้นสองด้านหรือเปล่าขาจี้นั่นขนึ้นลึกเนาะไป let's go เขา go home